ไม่เอาตรงไม่เอาเองนานๆหน่อยลูกไม่เอาตรงไม่เอาเองนานๆหน่อย ทุกอย่างพร้อมกันเลยลูกจากไม่เอาตรงไม่เอาเองเหมือนกันนานๆหน่อย จะได้ดับล้างกันนานๆหน่อยว่างล้างกันนานๆหน่อย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันนานๆหน่อยเต็มที่หน่อย ให้มันยิ่งกว่าตัวรู้ไปเลยยิ่งกว่าตัวเห็นไปเลยลูกยิ่งกว่ามีจิตไม่มีจิตไปสิ ยิ่งกว่ามีรู้ไม่มีรู้ไปเลยยิ่งกว่ามีเห็นไม่มีเห็นไปเลยสิ จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันแบบหมดเยื่อหมดใยเลยสิ มันหมดเยื่อหมดใยในสภาวะจิตสภาวะธรรมไปเลยสิ ให้มันหยบหมดเยื่อหมดใยตัวสัมผัสดูสัมผัสรู้สัมผัสเห็นไปเลยสิ จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันเต็มที่หน่อยให้มันหมดเยื่อหมดใยในตัวสัมผัสรู้สัมผัสเห็นไปเลยสิ ไม่ก็เต็มที่หน่อยสิลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เต็มที่หน่อย จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เต็มที่หน่อย มันจะได้หมดเยื่อหมดใยกับรู้ไม่รู้กับเห็นไม่เห็นไปลูกนะหมดเยื่อใยกับจิตสัมผัสไปสิ นานๆหน่อยสิ ไม่กันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นานๆหน่อยมันจะได้ดับล้างกันนานๆทุกอย่างลูก มันจะได้ดับล้างกันนานๆหน่อยดับล้างกันเต็มที่หน่อย ไม่เลยสิ
Không luôn đi.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Không cả không cả.
นานๆ
Lâu lâu.
อย่าแค่หางอึ่งนี่นานๆ
Đừng chỉ có mỗi một cái đuôi lỏng lỏng, hãy lâu lâu.
นั่นแหละมันจะกลายเป็นอนุภาพแห่งการดับล้างซึ่งกันและกันไปตามนั้นเลยลูก ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองนานๆหน่อย
不我买久久，
Không, ngay cả chính cái không lâu lâu chút.
แปลได้ไหม ภาษาอังกฤษอ่ะ ตรงไหม
不久久，
แปลตรงไหม
ตรงค่ะ
ตรงไปไหนอ่ะ
你中间，
ฮะ ตรงไปไหน
准确到哪里？准确，无嘛无不，准确，
ตรงล้างตัวตรงเอง
准确心
ฮะตรงล้างตัวตรงเองไม่ใช่ตรงไปไหน
体准确，直接
That
心体直接本身，
Go directly everywhere.
我们的自己。
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองนั่นแหละมันยังค่อยดับล้าง ดี ลูกนานๆหน่อย
Không, ngay cả chính cái không thế thì mới dập tắt được.
而 不灭
ไอ้ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
心体久久，
เนี่ยนานๆหน่อย
Không, ngay cả chính cái không lâu lâu
พร้อมกันไปทุกสิ่งอย่าง
久久同步共同的
đồng thời mọi thứ
เดี๋ยวมันดับล้างช่วยว่างล้าง ช่วยกันอย่างเดียวเลย
dập tắt không được giúp nhau.
熄灭帮助，心体帮助。
ทุกอย่างพร้อมกันไป
所有同步共同，
อย่างนี้มันยุติตัวยุติช่วยพร้อมกันไปจบตัวจบช่วยพร้อมกันไป
这样终结终结本身，
Kết thúc cái kết thúc giúp đồng thời.
也 就是这种
ดับมันทั้งดับทั้งไม่ดับ ช่วยพร้อมกัน
Dập tắt cả dập tắt cả không
ไป
熄 灭
dập tắt giúp đồng.
不熄灭是
ดับมันทั้งตัวดับตัวไม่ดับ
啊，
Dập tắt cả cái dập tắt cả cái không dập
จบมันทั้งตัว จบตัวไม่จบไปด้วยกันทุก อย่าง
kết thúc cả cái kết thúc cả cái không kết thúc cùng nhau mọi thứ.
终 结 终结同步的。
ไม่ใช่ทุกอย่างแบบอะไรในทุกอย่าง
不是所有，不 是
Không phải mọi thứ theo kiểu cái
ไม่ใช่
什 么
gì trong mọi
ทุกอย่างแบบอะไรในทุก
所有，
Nó không phải
อย่างมันไม่ใช่นะ
什么的所有，
theo kiểu mọi thứ cái gì trong mọi thứ, không phải.
ทุกอย่าง ก็จากไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้
所有就连
Mọi thứ
เอง เนี่
不
theo cách không ngay cả chính cái không mọi thứ.
ยคือทุกอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่างแบบอะไร ในทุกอย่างนะ
Không phải mọi thứ
所有 的 是什 么所有？
kiểu cái gì trong mọi
ทุกอย่างแบบดับล้างว่างล้าง เนี่ยมัน
Mọi thứ theo
所 有
ไม่ใช่ทุกอย่างแบบอะไรใน
kiểu dập tắt
寂灭清净，
ทุกอย่างนะ
Chứ không phải mọi thứ theo
空 清净，
ทุก อย่างก็จากไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เหมือนกัน
kiểu cái gì trong mọi
所有的全部连有不和不不
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเหมือนกัน
Mọi thứ từ không lấy cả lấy cả không lấy giống
一样，
จากไหม้แม้กระทั่งตัวไหม้เองเหมือนกัน
nhau.
เลยทุกอย่าง
Không ngay cả chính cái không giống nhau mọi
连 有不和不不
อย่างเนี้ยมันดับ
所有
ตัวดับ ช่วยกันไปมันดับแม้กระทั่ง
Như thế này nó dập tắt
寂灭
ตัวดับเอง
cái dập tắt ngay cả chính
完成，
ดับล้างว่าง
cái dập tắt,
寂灭
ล้าง
dập tắt rửa trống không.
清净，空清净。
ทำไมไม่มันก็ไม่จบแหละ
你说不就不结束
ไปเรื่อยแหละอะไรอะไรไปเรื่อยอะไรในอะไรไปเรื่อย
什么都过去过去了，
ไม่เซ่ทุกอย่าง
不把所有
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
不连不也不
ไม่ใช่ไปไหม้อะไร
本身不是不什么，
จากไหม้ตัวไหม้เองนั่นแหละไม่ใช่ไปไหม้อะไร
连也不不是不什么，
มันค่อยจบเป็น
来结束，
จบจิตจบใจเป็น
来总结，来解脱，
จบตัวจบเป็น
来结束解脱，
แล้วมันจะเลิกวนเวียนไปเอง
那就是循环来围绕，
เลิกแสวงแกว่งหาไปเองมันจะเลิกเป็นตัณหาไปซะเอง
不会围绕，徘徊。
ไม่มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้เลยลูก
不稳定，
นานๆหน่อย
久久一点。
จบตัวจบเป็น
这就是
มันจะเลิกสอแสวงแกว่งหาไปเองเลิกเป็นตัณหาไปเอง
本身，不要寻找别的方法去
เนี่ยจบตัวจบเป็นยุติตัวยุติเป็น
解脱，进来会解脱，能有呢？
ไม่ใช่มัวแต่อะไรในอะไรไปเรื
不是管什么和什么，不断不断的
่อยตัณหา
解决，
ประดิษฐ์ไปเรื่อยตัณหาประดิษฐ์ไปเร
是欲望所造成的，不断不断的造成的。
ื่อย เรียกว่าตัณหาประดิษฐ์ตัณหาปรุงแต่งตัณหาประดิษฐ์ประดิษฐ์ตัณหาไปเรื่อย
那个欲望发明的，欲望发明发明造成，
ตัณหาประดิษฐ์ตัณหาไปเรื่อยมัวแต่อะไรในอะไรมัวแต่อะไรในอะไรไปเรื่อย
欲望不管什么和什么，什么和什么不断不断的，
ตัณหาประดิษฐ์ตัณหาไปเรื่อย
欲望造成，
ตัณหาสร้างตัณหาเองไปเรื่อยตัณหาปรุงแต่งตัวตัณหาเองไปเรื่อย
欲望造成欲望，
มัวแต่อะไรในอะไร
欲望造成就不断不断的，
ก็ไม่สิ ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
不也不本身。
แล้วมันจะไม่เป็นตัณหาไปซะเองไม่เคว้งคว้างไปซะเองไม่กวัดแกว่งไปซะเอง
也就成欲望，不是会的，
ไม่เลื่อนลอยไปซะเอง
很
ไม่เพ้อฝันไปซะเองไม่เพ้อเจ้อไปซะเอง
标题，不会很欲望妄想，
ไม่สิ
不怕，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
不也不也不本身，
พร้อมกันเลยทุกอย่าง
全部的所有，
จบเหมือนกัน
解脱一样的，一样。
จบมันทั้งจบทั้งไม่จบไปด้วยกัน
解脱不解脱都一样
จบมันทั้งตัวจบตัวไม่จบเหมือนกัน
的，也接受接受，不接受的接受。
จะเลิกลองผิดเลิกลองถูกไปเอง
我也是非
ไม่สิ
不是不吧，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองลูกอยู่นานๆ
不也不也不本身久久。
จะเลิกเพ้อฝันไปเองเลิกเพ้อเจ้อไปเอง
也妄想，
เลิกวนเวียนไปเอง
不会围绕循环，
มันจะเลิกทั้งตัวเลิกตัวไม่เลิกไปเอง
取消循环不循环，围绕。
ถ้าไม่ไหม้ก็มัวแต่อะไรกับอะไรก็เพ้อเจ้อไปเรื่อยเลื่อนลอยไปเรื่อย
就是不光什么，
สเปซสปาไปเรื่อยกวัดแกว่งเคว้งคว้างไปเรื่อย
就是歪歪空空。
ก็ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองสิ ไหม้สิ
不和不退回来，
ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมกันเลยทุกอย่าง
退回来，不和不退回来所有，
ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้กันนานๆ
不和不不不也无解，
มันจะได้ดับล้างกันนานๆ
才会寂灭呢，信息久久，
จบตัวจบช่วยกันนานๆยุติตัวยุติช่วยกันนานๆ
结束结束，帮助久久。
พร้อมกันเลยทุกอย่างนานๆหน่อย
同步的所有，久久点，
ไหม้มันทั้งไหม้ถ้าไม่ไหม้เนี่ยกันตลอด
不变成同步同步啊，同时
ก็นานๆหน่อยสิ
久久
พร้อมกันทุกอย่าง
啊，同步的所有，
ไม่เลือกนอกไม่เลือกใน
不要选择外，选择内在。